อ้าวเรามาอยู่กับของเล่นครับเพื่อนๆตัวนี้เป็นเจ้ามังกรสองหัวซื้อมาในราคาร้อยสามสิบบาทมันมีสองสีสีม่วงแล้วก็สีเทาจะได้สีอะไรโอ้แล้วได้สีม่วงครับปีกมันออกมาเป็นสีม่วงเลยครับแล้วเราก็ทำการประกอบปีกเข้าไปครับนี่ใส่ปีกเข้าไปนี่ครับ ก็อีกข้างหนึ่งครับ แล้วก็ทำการใส่หางครับนี่ก็ตะพือปีกออกมาเอ้ย ทำไมรูปร่างมันแปลกๆเพราะว่าเราใส่ผิดด้านเองครับเราต้องเอา ใส่ฝั่งนี้ครับนี่ เสียบจึ๊กเข้าไปนี่เราคือปีกได้นะ ครับ เปิดกลางปีกเอาแล้วก็เปิดสวิตช์โอ้ ดูหัวมันครับมันเหมือนเป็นเป็นตัวผู้กับตัวเมียนะครับเพศชายกับเพศหญิงนั่นเองประมาณนี้ครับก็จะวิ่งไปเรื่อยๆมีเสียงร้องแบบไดโนเสาร์เลยนะครับ อ่าดูตัวต่อไปครับตัวนี้ก็เป็นไดโนเสาร์ทีเร็ก ไทแรนโนซอรัส แล้วก็ช้างครับ แล้วก็อันนี้ก็ช้างอีกหนึ่งตัว ไอตัวนี้ดำเนี่ยมันเป็นแมมมอส ไอตัวนี้เป็นช้างแบบออกแนวน่ารักน่ารัก ตัวนี้ก็คือกบครับ กบจะกระโดดนะครับ กบกระโดด และนี่ก็วัวครับวัว วัว ไก่ตีกองโอ้ นี่ก็ช้างตัวใหญ่ยักษ์ ค่อยๆเดินมีเสียงมีไฟ นี่ buffalo ควาย ไดโนเสาร์ติดปีก ไดโนเสาร์สีชมพู แล้วก็ปลาฉลาม สนถอยมีลูกด้วยโอเคครับแล้วเจอกันใหม่ครับบ๊ายบาย